ไก่ผัดขิงครับ น่าทานนะผมว่า ขั้นแรกก็มาปอกขิงก่อนนะครับ แล้วก็หั่นขิงเป็นเส้นๆนะครับ นี่นะฮะ ได้ขิงแล้วนะครับ มาหั่นไก่นะครับ ใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่กระเทียมนะครับ กระเทียมเจียว เจียวจนหอมนะครับ แล้วก็ใส่ไก่ลงไปนะฮะผัดจนไก่เกือบสุกเลยนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะเป็นสีนี้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ขิงไป หลังจากนั้นใส่เครื่องปรุงไปนะครับ ซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะนะครับ ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะ น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะ เต้าเจี้ยวนะครับสองช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลสองช้อนชา สองสามช้อนชานะครับ เติมน้ำไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ผัดต่อนะฮะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทานกับข้าวร้อนๆ อร่อยๆนะครับ ไก่ผัดขิงใส่เต้าเจี้ยวด้วยนะครับ อร่อยนะครับ มื้อนี้ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ